สวัสดีครับ ผมทนายไอทีนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนสิทธิผู้พิการและผู้ดูแลผู้พิการ กู้เงินแสนสองหมื่นบาท ผ่อนห้าปีไม่มีดอก ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นหนึ่งในสิบสามสิทธิผู้พิการนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปให้ดูนะครับ ตามคลิปนี้นะครับ ถ้าอยากจะดูก็คลิกลิงก์ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเป็นการให้บริการกู้ยืมเงินเพื่อเป็นทุนประกอบอาชีพของคนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการ กองทุนและส่งเสริมความเสมอภาคคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นี่นะครับคือสถานที่นะครับ ที่ท่านจะต้องไปติดต่อนะครับ ก็คือ กองกองทุนและส่งเสริมความเสมอภาคคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ สำหรับในกรุงเทพนะครับสำหรับ ภูมิภาคนะครับ ก็คือที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทุกจังหวัดนะครับ นี่นะครับเป็นการให้บริการกู้ยืมเงินเพื่อเป็นทุนประกอบอาชีพของคนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการ ให้บริการกู้ยืมเงินเพื่อเป็นทุนประกอบอาชีพของคนพิการโดยวงเงินกู้รายละ หกหมื่น บาท ทั้งนี้หากประสงค์จะขอกู้ยืมเงินเกินกว่าวงเงินที่กำหนดให้มีการพิจารณาเป็นรายๆไป รายละไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท และรายกลุ่มกลุ่มละไม่เกิน หนึ่งล้านบาท โดยไม่เสียดอกเบี้ย เอกสารประกอบการกู้ยืม หนึ่ง รูปถ่ายเต็มตัวคนพิการจำนวนหนึ่งรูป สอง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาบัตรประจำตัวคนพิการจำนวนอย่างละหนึ่งแผ่น สาม สำเนาทะเบียนบ้านจำนวนหนึ่งแผ่น สี่ แผนผังที่อยู่อาศัย แผนผังสถานประกอบอาชีพจำนวนอย่างละหนึ่งแผ่น ห้า สำเนาหนังสือเช่าบ้านในกรณีเช่าบ้านอยู่จำนวนหนึ่งแผ่น หก สำเนาทะเบียนบ้านและสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ค้ำประกันจำนวนอย่างละหนึ่งแผ่น เจ็ด หนังสือรับรองเงินเดือนของผู้ค้ำประกันจำนวนหนึ่งแผ่น แปด หนังสือรับรองอุปการะคนพิการจำนวนหนึ่งแผ่น เก้า ใบรับรองแพทย์ กรณีคนพิการมีสภาพความพิการร้ายแรง และผู้ดูแลคนพิการเป็นผู้ขอกู้แทนคนพิการ จำนวนหนึ่งแผ่น สิบ ประมาณค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพที่ขอกู้ การกู้ยืมเงินรายบุคคล หรือโครงการประกอบอาชีพของกลุ่ม การกู้ยืมเงินรายกลุ่มจำนวนหนึ่งชุด คือเขามีเงื่อนไขหลายแบบด้วยนะครับเป็นการกู้เดี่ยวหรือเป็นการกู้แบบกลุ่มนะครับขั้นตอนการดำเนินการก็จะต่างกันนะครับและวงเงินที่ได้ก็จะต่างกันเช่นกันนะครับและในการยื่นก็มีการยื่นโดยคนพิการและก็การยื่นโดยผู้ดูแลคนพิการเพราะฉะนั้นรายละเอียดพวกนี้ท่านต้องดูให้ดีนะครับว่า ใครจะยื่นและก็จะยื่นให้ใครด้วยนะครับบางครั้งผู้ดูแลคนพิการก็ยื่นกู้ให้ผู้พิการบางครั้งผู้ดูแล คนพิการก็กู้ให้ตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นรายละเอียดพวกนี้ต่างกันหมดนะครับคุณสมบัติผู้กู้รายบุคคล หนึ่ง มีบัตรประจำตัวคนพิการ สอง มีความจำเป็นในการขอรับการสนับสนุนเงินกู้ยืมเพื่อประกอบอาชีพภายในจังหวัดที่ยื่นเรื่องกู้ ข้อสามมีความสามารถในการประกอบอาชีพในเรื่องที่ขอรับการสนับสนุน ข้อสี่บรรลุนิติภาวะ อายุ ยี่สิบ ปีหรือบรรลุนิติภาวะโดยการสมรส ส่วนใหญ่ก็คืออายุ สิบเจ็ด ปีขึ้นไปนะครับพอไปจดทะเบียนสมรสก็ถือว่าบรรลุนิติภาวะเช่นกันนะครับ ข้อห้า มีชื่อในทะเบียนบ้านและมีถิ่นที่อยู่ถาวรในท้องที่ที่ยื่นคำขอกู้ ไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วัน ข้อหกไม่มีประวัติเสียหายในการกู้ยืมเงินจากกองทุน เว้นแต่ได้ดำเนินการแก้ไขมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปี สรุปก็คือมีประวัติไม่ดีนั่นเองนะครับ ข้อเจ็ดกรณีมีหนี้สินอยู่กับกองทุนต้องได้ชำระหนี้มาแล้วไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบ ของวงเงินกู้ยืมทั้งหมด ข้อแปดมีความสามารถ ชำระคืนเงินกู้ยืมได้และมีบุคคลที่น่าเชื่อถือได้เป็นผู้ค้ำประกันสรุปนะครับก็คือการกู้กรณีนี้นะครับเป็นการกู้โดยมีผู้ค้ำนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆรายก็อาจจะลำบากสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมมีรายละเอียดด้วยนะครับว่าผู้ค้ำต้องมีลักษณะอย่างไรนะครับ ในใบนี้ไม่มีนะครับแต่ผมมีข้อมูลที่ผมหามานะครับถ้าเป็นกรณีผู้ดูแลคนพิการข้อหนึ่งมีคุณสมบัติตามข้อสองถึงข้อแปดก็คือนี้นะครับสองถึงแปด แต่ไม่ต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับ ข้อสองไม่เป็นบุคคลล้มละลาย ผู้ดูแลคนพิการต้องไม่เป็นบุคคลล้มละลายนะครับแต่ผู้พิการเขาไม่ได้ห้ามไว้นะครับ ข้อสามได้รับการรับรองเป็นหนังสือจากผู้แทนองค์กรด้านคนพิการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นมีภูมิลำเนา ข้าราชการระดับสามหรือเทียบเท่าขึ้นไปหรือมีหลักฐานเชื่อได้ว่าเป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูคนพิการ ที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ ซึ่งมิได้มีหนี้สินจากกองทุน สี่ คนพิการซึ่งอยู่ในความดูแลเป็นผู้เยาว์ ผู้ไร้ความสามารถ หรือเสมือนไร้ความสามารถ หรือเป็นคนพิการทางจิตใจหรือพฤติกรรม ออทิสติก สติปัญญา หรือมีสภาพความพิการถึงขั้นไม่สามารถประกอบกิจวัตรประจำวันได้ ข้อ ห้า ต้องรับการดูแลคนพิการ หรืออุปการะคนพิการมาแล้วไม่น้อยกว่า หก เดือน นี่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นสิทธิ์ของผู้พิการนะครับ คนพิการจดทะเบียนมีบัตรคนพิการได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง นี่นะครับ เป็นสิทธิ์ที่สองนี้นะครับ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ถ้าสนใจก็ไปดูในคลิปนี้ได้นะครับ คนพิการอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป หรือผู้ดูแลตามกฎหมาย กู้ยืมเงินจากกองทุนคนพิการไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท และกู้รายกลุ่มไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท ผ่อนชำระโดยไม่เสียดอกเบี้ยภายใน ห้า ปี และนี่คือคุณสมบัติของ ผู้กู้รายกลุ่มนะครับ คือ หนึ่ง ต้องเป็นกลุ่มคนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการที่รวมตัวกัน โดยมีผลประโยชน์และมีวัตถุประสงค์ร่วมกันเพื่อช่วยเหลือ หรือสนับสนุนกัน หรือทำกิจกรรมอันชอบด้วยกฎหมายและศีลธรรมร่วมกัน หรือดำเนินการอื่นอันเป็นประโยชน์ร่วมกันของสมาชิก มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องและมีระบบบริหารจัดการ และการแสดงเจตนาแทนกลุ่มได้ ทั้งนี้ต้องมีสมาชิกกลุ่มไม่น้อยกว่า สอง คน ข้อ สอง มีหลักฐานจากสถาบันการเงินเกี่ยวกับการออมเงินของกลุ่มอย่างสม่ำเสมอมาแล้ว ไม่น้อยกว่า หก เดือน ข้อ สาม ดำเนินกิจการของกลุ่มในท้องที่จังหวัด ที่ยื่นคำขอต่อเนื่องจนถึงวันที่ยื่นคำขอแล้วไม่น้อยกว่า หก เดือน ได้รับการรับรองเป็นหนังสือรับรองจากองค์กรด้านคนพิการที่เป็นนิติบุคคล หรือหน่วยงานภาครัฐว่าเป็นกลุ่มที่มีผลงานน่าเชื่อถือจริง ข้อ ห้า มีแผนงานหรือโครงการของกลุ่มที่จะดำเนินการต่อไปอย่างชัดเจน นี่นะครับ ถ้ากู้เป็นรายกลุ่มนะครับ จะได้เป็นล้านเลยนะครับ แต่ท่านต้องรวมกลุ่มตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ เป็นเอกสารประกอบการยื่นคำร้องขอกู้ยืมเงินกองทุน ผู้ค้ำประกันการกู้ยืมเงิน ต้องมีทะเบียนบ้าน ทำงานและพักอาศัยในกทมเท่านั้น และมีรายได้ประจำเป็นพนักงานบริษัท ลูกจ้างประจำ ข้าราชการ หรือธุรกิจส่วนตัว ตรงนี้เขาบอกว่าต้องทำงานหรืออาศัยในกทม แต่ผมไม่มั่นใจนะครับว่า ถ้าท่านจะกู้ในต่างจังหวัด ผู้ค้ำนี้จะต้องมีเงื่อนไขแบบนี้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ บัตรประจำตัวประชาชน พร้อมสำเนาและลงลายมือชื่อมาด้วย สอง ทะเบียนบ้านพร้อมสำเนาและลงลายมือชื่อมาด้วย สาม แผนที่แสดงที่อยู่อาศัยตามทะเบียนบ้าน หรือที่อยู่ณปัจจุบัน และสถานที่ประกอบอาชีพ เขียนรายละเอียดแผนที่ให้ถูกต้องและชัดเจนลงในกระดาษเปล่าจำนวนหนึ่งใบ ข้อ สี่ หนังสือรับรองเงินเดือนที่ต้นสังกัดของผู้ค้ำประกันออกให้เป็นฉบับจริง ไม่ใช่สลิปเงินเดือน ย้ำนะคะ ต้องฉบับจริงเท่านั้น หรือกรณีเป็นเจ้าของกิจการธุรกิจส่วนตัว ให้แนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากแสดงรายได้ย้อนหลัง หก เดือน ณ ปัจจุบันและทะเบียนการค้าถ้ามีในการยื่นคำร้อง พร้อมสำเนาและลงลายมือชื่อมาด้วย ข้อ ห้า หนังสือยินยอมคู่สมรสในกรณีจดทะเบียนสมรส พร้อมสำเนาบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านของคู่สมรส ทะเบียนสมรส และลงลายมือชื่อมาด้วย จะว่าไปแล้วนี่คือพระเอกเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีผู้ค้ำประกัน จะไม่ได้นะครับ เป็นเงื่อนไขสำคัญนะครับ เพราะว่าการกู้ลักษณะนี้จะได้ไม่ได้นะครับ ความน่าเชื่อถืออยู่ที่ผู้ค้ำนะครับ เป็นหลักเลย ผู้ค้ำจะเป็นมนุษย์เงินเดือนก็ได้นะครับ เป็นลูกจ้าง เป็นพนักงานบริษัท หรือเป็นข้าราชการ หรือเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับ ได้หมด หากพี่ๆท่านไหนมีข้อสงสัยหรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม พี่ๆก็สามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้โดยตรง ตามหมายเลขโทรศัพท์นี้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หก เก้า สาม สาม แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หก เก้า สาม สี่ ศูนย์ รับรองว่าการเตรียมเอกสารเพื่อการกู้ยืมเงินจะครบถ้วนสมบูรณ์แน่นอนค่ะ อะอะแต่ติดต่อได้เฉพาะวันเวลาราชการเท่านั้นนะคะ เพราะถ้านอกเวลาราชการจะไม่มีใครรับโทรศัพท์และให้ข้อมูลพี่ๆนะคะ นี่นะครับ ถ้าสนใจก็ลองโทรไปถามหมายเลขพวกนี้ก่อนก็ได้นะครับ และนี่นะครับ แผนภูมิแสดงขั้นตอนและระยะเวลาการปฏิบัติงานนะครับ การให้บริการกู้ยืมเงิน กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ หนึ่ง รับคำร้องขอกู้ยืมเงิน การตรวจสอบเอกสารและคุณสมบัติของผู้กู้และผู้ค้ำประกัน สิบห้า นาที ลงทะเบียน รับคำร้อง แล้วก็จัดเตรียมเอกสารสัญญา ใช้เวลา หนึ่ง วันนะครับ สอง ไปเยี่ยมบ้าน หรือวิเคราะห์รวบรวมข้อมูล จัดทำเอกสาร เตรียมการประชุม ตรงนี้ใช้เวลา สิบสี่ วันนะครับ แล้วก็ สาม การประชุมคณะทำงานพิจารณากลั่นกรองการให้กู้ยืมเงินกองทุน อันนี้ใช้เวลาอีกหนึ่งวันนะครับ สี่ เตรียมการประชุมคณะทำงานพิจารณากลั่นกรองให้กู้ยืมเงินกองทุน อันนี้ใช้เวลาอีกห้าวันนะครับ ข้อห้า ประชุมคณะอนุกรรมการบริหารกองทุน อันนี้ใช้เวลาอีกหนึ่งวันนะครับ หก แจ้งผลหรือตรวจสอบสัญญา หรือขออนุมัติหลักการ หรือขออนุมัติเบิกจ่ายเงิน เขียนเช็ค หรือเตรียมเอกสารการรับเงิน แล้วก็แจ้งผู้กู้ยืมเงินรับทราบ ตรงนี้ใช้เวลา สิบสอง วันนะครับ แล้วก็ข้อเจ็ดนะครับ สุดท้ายก็คือให้มาทำสัญญานะครับ แล้วก็จ่ายเช็คให้กับผู้กู้เงินนะครับ ก็คือวันสุดท้าย รวมระยะเวลาทั้งหมดนะครับ คือ สามสิบห้า วันทำการ หยุดทำการวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ นี่ก็เป็นอีกสิทธิ์หนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ถ้าพวกท่านดูคลิปผมเยอะๆ แล้วก็แห่กันไปขอกู้นะครับ ไปกันเยอะๆ ก็ไม่แน่อาจจะทำให้กระบวนการพิจารณาล่าช้า อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะได้ก็รีบไปก่อนนะครับ ไปก่อนได้ก่อนนะครับ ข่าวสารที่ดีแบบนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผมทนายไอทีก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ